อยากไปจีนต้องใช้ทุนเยอะไหมคำถามนี้โค้ชบีก็ได้ยินมาบ่อยมากๆเลยนะครับหลายคนกลัวว่าหรือเข้าใจผิดว่าไปจีนแต่ละทีนั้นเนี่ยต้องใช้เงินเยอะนะครับในการมาสั่งซื้อของต้องมีเงินก้อนติดไปจำนวนเยอะๆจริงๆคุณเข้าใจผิดเลยนะเพราะมาจีนจริงๆไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะเลยใช่คุณฟังไม่ผิดบางคนคิดว่ามาจีนต้องมาสั่งของกลับไปเยอะๆโค้ชบีจะบอกอย่างนี้นะเวลาเรามาจีนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้เงินทุนเยอะเลยเราสามารถมาดูของก่อนมาหาไอเดียมาขอ contact เขาไว้ก่อนก็ได้แล้วหลังจากนั้นเมื่อเรากลับไปถึงเมืองไทยเราสามารถดูสินค้าที่เขาโพสต์ลงใน WeChat ได้ว่ามีอะไรเราถูกใจเราค่อยสั่งซื้อตอนหลังอย่างนั้นก็ยังทำได้เลยแต่อย่างน้อยๆเวลาคุณมาจีนเนี่ยคุณจะได้เห็นหมดเลยนะครับว่าเขาขายอะไรกันเราจะได้ไอเดียในการทำธุรกิจที่สำคัญคุณจะได้ contact ร้านค้าส่งกลับไปครับแล้วคุณค่อยสั่งตามหลังแบบนี้ไม่ต้องใช้ทุนเยอะเริ่มต้นง่ายแล้วที่สำคัญนะเมื่อคุณได้ contact เข้ามาแล้วใช่ไหมคุณจะได้วัตถุดิบในการขายของออนไลน์มาด้วยเช่นเขาจะโพสต์รูปโพสต์คลิปวิดีโอลงไปใน WeChat คุณสามารถ save รูป save คลิปวิดีโอพวกนั้นไปยิง ad ก่อนได้ไปทำคอนเทนต์ทางการตลาดก่อนได้เมื่อมีออเดอร์เข้ามาแล้วคุณค่อยมาสั่งตอนหลังแบบนี้นี่คือเรียกว่ามาจีนแบบถูกวิธีมาจีนแบบไม่ต้องใช้ทุนเยอะถ้าคุณสนใจว่าอยากทำวิธีนี้นะแนะนำเลยนะให้มาทริปจีนกับโค้ชบีเลยการมาจีนของโค้ชบีตอนนี้มี3แบบแล้วนะแบบ1มากวางโจวแบบ2มาเมืองอี้อูแล้วก็แบบ3ครับ1ทริปนะครับเรียกว่าทริป combo มาทั้งกวางโจวอี้อูในทริปเดียวกันเลยใครอยากมาเมืองไหนบอกโค้ชบีได้เลยกวางโจวเหมาะสำหรับเมืองแฟชั่นสินค้าแฟชั่นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าอี้อูเหมาะสำหรับสินค้ากระจุกกระจิกของใช้ในบ้านของใช้ในครัวเรือนของใช้20 บาทพวกนี้เป็นต้นนะครับไม่ว่าคุณจะสนใจอะไรนะครับโค้ชบีจัดให้คุณได้หมดแล้วที่สำคัญนะครับการมาจีนกับโค้ชบีไม่ได้สอนให้คุณแค่มาดูสินค้ามาเลือกสินค้ามาซื้อสินค้ามาติดต่อโรงงานแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะยังมีสอนแถมขายออนไลน์ให้คุณด้วยไม่ว่าจะเป็นสอนการตลาดบน Facebook ยิง ad Facebook หรือสอนทำการตลาดบน TikTok แบบ TikTok เนี่ยเป็นไฮไลท์เลยนะสอนแบบสอนสดเจอตัวโค้ชบีจับมือทำวันเดียวจบทำเป็นเลยถ้าไม่เป็นโค้ชบีไม่ให้คุณกลับบ้านแถมให้คุณไปด้วยฟรีๆเลยสำหรับคนที่มาทริปจีนกับโค้ชบีไม่ว่าจะมาแบบไหนไม่ว่าจะเป็นแบบทริปอีอูทริปกวางโจวหรือทริปกวางโจวบวกอีอูในทริปเดียวเนี่ยก็มีสอนแถมขายให้คุณหมดนะครับ
จริงๆดูมานานมากแล้วค่ะศึกษามานานเห็นจากรีวิวค่ะขายของได้จริงแล้วก็ได้มาดูบอกของเยอะก็โอเคค่ะดีมากๆไกด์โอเคเลยค่ะให้คำปรึกษาดีแล้วก็ทำแทนเราได้ทุกอย่างอะค่ะไม่ว่าเราจะปรึกษาอะไรต่อราคาให้ทำให้เราได้ของที่ถูกแล้วก็ดีอะค่ะถามเรื่องคุณภาพเรื่องราคาอะไรให้อะค่ะ
สนุกดีครับ ได้กินอาหารอร่อย โรงแรมดีมากโรงแรมดีมาก ไกด์ก็ช่วยแนะนำทำให้เราได้ไปเจอร้านที่มันราคาดีๆ
ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินโค้ชบีเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผมโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์